ถ้าผมบอกคุณว่ามีเมืองหนึ่งบนโลกที่คนจนต้องใช้ชีวิตอยู่ใต้ดิน ในความมืดความร้อนความแออัด ในขณะที่คนรวยใช้ชีวิตอยู่ด้านบน มีแสงแดด มีวิว มีความสะดวกสบาย คุณจะเชื่อไหม ฟังดูเหมือนหนังไซไฟใช่ไหมครับ แต่เรื่องนี้นะครับเกิดขึ้นจริง และกำลังดำเนินอยู่ณตอนนี้ที่ลาสเวกัส ลาสเวกัสนะครับคือเมืองแห่งคาสิโน เมืองของความบันเทิง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แสงไฟสว่างไสวไม่มีวันดับทุกปีนะครับมีนักท่องเที่ยวหลายสิบล้านคนมาเสี่ยงโชค ถ่ายรูปกับแสงนีออน เดินเล่นบน The Strip แต่หลังม่านแสงไฟที่สวยงามเหล่านี้นะครับมีโลกอีกใบซ่อนอยู่ใต้ดิน ที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยเห็น และนั่นเองนะครับคือบ้านของคนไร้บ้านหลายร้อยชีวิต ลึกลงไปใต้ดินของลาสเวกัสนะครับมีระบบท่อระบายน้ำขนาดมหึมา ยาวรวมกันนะครับกว่า หกร้อย กิโลเมตร สร้างขึ้นเพื่อรองรับน้ำท่วมฉับพลันหลังจากพายุทะเลทราย แต่ท่อเหล่านี้นะครับกลายเป็นที่พักพิงของคนเร่ร่อนที่มีคนอาศัยอยู่ในนั้นจริงๆ ใช้พาเลทไม้สร้างเตียงกั้นห้องด้วยผ้าปูที่นอน ใช้เทียนและแบตสำรองให้แสงสว่าง บางคนนะครับมีแมว มีของใช้ส่วนตัว มีวิทยุ และแม้แต่ห้องครัวเล็กๆ หลายคนที่อาศัยอยู่ในท่อเหล่านี้นะครับเคยมีชีวิตแบบคนปกติ เคยมีบ้าน มีงาน แต่เวกัสนะครับคือเมืองที่เต็มไปด้วยกับดัก การพนัน ยาเสพติด ปัญหาครอบครัว การขาดหลักประกันสุขภาพ หลายคนนะครับหมดตัว หลายคนถูกไล่ออกจากบ้าน และสุดท้ายที่พักเดียวที่ไม่มีใครเก็บค่าเช่าก็คือใต้ดิน การอยู่ใต้ดินแบบนี้นะครับไม่ใช่แค่ลำบาก แต่มันอันตรายถึงชีวิต เพราะท่อเหล่านี้นะครับถูกออกแบบไว้สำหรับน้ำหลากฉับพลัน ฝนตกแค่ไม่กี่นาทีนะครับอาจมีน้ำพุ่งเข้ามาเหมือนคลื่นยักษ์ มีหลายครั้งนะครับที่คนเสียชีวิตจริงเพราะน้ำเข้าท่วมกระทันหันตอนกำลังนอนหลับ ที่แย่ก็คือนะครับไม่มีระบบช่วยเหลือด้านล่าง ไม่มีตำรวจ ไม่มีบริการฉุกเฉิน เพราะที่นั่นไม่ได้ถูกออกแบบให้มนุษย์เข้าไปอยู่ตั้งแต่แรก แต่พอเราตัดภาพขึ้นมาด้านบนนะครับ เราเจอกับโรงแรมหรูระดับ ห้า ดาว ห้องพักราคา ห้าถึงหก หลักต่อคืน สระว่ายน้ำบนดาดฟ้า และห้างสรรพสินค้าสุดหรู ตลอดแนว The Strip นะครับที่เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยว เงินสะพัดระดับพันล้าน แสงไฟไม่เคยหลับ ในขณะที่ข้างล่างนะครับ คนบางคนยังต้องนอนบนพื้นปูนเปียกชื้น แต่แม้จะอยู่ในโลกที่มืดนะครับ คนเหล่านี้ก็ยังมีชีวิต มีการแบ่งปันอาหาร บางคนสร้างชั้นวางหนังสือ มีศิลปินใต้ดินที่เขียนบทกวีกลางเงามืด และยังมีองค์กรเล็กๆนะครับที่เข้าไปแจกจ่ายน้ำดื่มและให้คำปรึกษา เพื่อที่จะดึงพวกเขานะครับกลับขึ้นมาสู่แสงสว่าง แต่มันไม่ง่ายเลยครับ เพราะการปีนขึ้นจากใต้ดินของสังคม มันจะยากกว่าการปีนบันไดขึ้นมาจริงๆ เมืองลาสเวกัสนะครับคือภาพแทนของสังคมโลกนะครับที่คนบางกลุ่มอยู่สูงจนมองเห็นแสงดาว ในขณะที่อีกกลุ่มนะครับต้องใช้ชีวิตในความมืด บางทีนะครับมันอาจจะไม่ใช่เพราะพวกเขาเลือก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันเป็นระบบนะครับที่พาพวกเขาไปถึงตรงนั้น และนี่คือโลกคู่ขนานที่อยู่ใต้เท้าคุณ แต่คนส่วนใหญ่ไม่เคยมองเห็นเลย ถ้าคุณชอบเรื่องแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามช่องเรื่องเล่ารอบโลก เพราะโลกใบนี้นะครับมีเรื่องจริงที่ไม่น่าเชื่อซ่อนอยู่มากมาย และบางเรื่องก็อยู่แค่ใต้พื้นถนนที่คุณเดินผ่านทุกวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ